วันนี้พี่เปามาทำอะไรครับ สวัสดีครับ
ให้อาหารหมาตอนฝนตกครับ
ฮะ ฝนจะตกแล้วครับวันนี้
เดี๋ยวนี้
ต้องรีบครับ มีจานข้าวจานเดียวครับ ต้องให้ทีละตัว ให้สิทธิ์แพนเค้กก่อน เพราะแพนเค้กเป็น
ผู้หญิง
อ่า แล้วโกโก้เป็น
ตัวเมีย
เป็นผู้ชาย เป็นตัวผู้ เนี่ยเห็นนะ
ตัวผู้ ผู้หญิงกับตัวเมีย
ฝนที่ตกย้ายไปแล้ว
ให้อาหารหมา
ไปเร็วๆๆๆ ติ๊ง ติ๊ง นะครับ ฝนจะตกแล้วค่ะลมมาแรง อ้าว
เค้กกินให้หมดเร็วๆ เอ้า น้ำหมดแล้วเหรอเนี่ย
เออ เดี๋ยวเอาวางไว้ เอาวางไว้ ปล่อยให้มันกิน
กิน
อ่านึกนะครับ
กินอย่าเปิด
ฝากกดติดตามพี่เปาด้วยนะครับ
อย่าเปิดมึงเด้อ
พี่เปา พี่เปา ฝากกดติดตามเลยค่ะ
ช่อง BABY ก็ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย I love you
<laughs>
โอ้มันลาดี